สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับช่องพระแท้ไม่รู้ที่นะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง สอง แปด สอง เจ็ด สี่ เก้า ครับ หรือสแกน คิว อาร์ Code นะครับ วันนี้ก็เป็นพระเหมามานะครับ พระติดเหมามานะครับ ก็ไปได้บ้านของพี่มานะครับ ก็นี่ครับ ไปลูกค้าส่งมาให้ไปเหมานะครับ ก็ได้มาส่วนหนึ่งนะครับ ก็ลูกค้าสนใจองค์ไหน สามารถแคปรูปส่งมาทางไลน์ได้เลยนะครับ หรือโทรติดต่อได้เลยนะครับ เริ่มองค์ที่หนึ่งได้เลยนะครับ เป็นพระสมเด็จนะครับ พิมพ์พระประธานนะครับ สภาพเก่าเก็บนะครับ เหมามาได้วันนี้นะครับ นำมาแบ่งเพื่อนๆนะครับ องค์นี้คิด สามร้อยห้าสิบ พร้อมส่งนะครับ เดี๋ยวลงกล้องให้ดูนะครับ มีเม็ดดำนะครับ เม็ดมวลสารนะครับ มีคราบเหมือนบางขุนพรหมนะครับ นี่ครับ เม็ดแดงนะครับ เม็ดสีขุ่นๆนะครับตรงนี้ นี่ครับ รอยยุบของว่าน รอยหลุดของว่านนะครับ สนใจสามารถแคปรูปส่งมาได้เลยนะครับ รายการต่อไปนะครับ เป็นพระสมเด็จเจ็ดชั้นวัดเกศชโยนะครับ เออเป็นรุ่นสร้างเขื่อนนะครับ สองสี่เก้ากว่าๆนะครับ จำไม่ได้ว่าสองสี่เท่าไหร่สองสี่เก้ากว่านี่ครับ เนื้อจะออกเหลืองๆนะครับ ลงกล้องนะครับ ดูหน้านะครับ มีมวลสารนะครับ เก่าจริงครับ นี่ด้านหลังนะครับ องค์นี้คิดสี่ร้อยพร้อมส่งนะครับ รายการต่อไปนะครับ นี้เป็นพระสมเด็จวัดระฆังนะครับ พิมพ์พระประธานนะครับ ดูนะครับ คมชัดลึก นะครับเหมามาได้วันนี้ครับ สภาพเก่าเก็บนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง สอง แปด สอง เจ็ด สี่ เก้า นะครับ นะครับ เห็นเม็ดมวลสารนะครับ พิมพ์นี่ครับ ดูลักษณะเหมือนพระล้างมานะครับ ว่าเม็ดมวลสารเริ่มลอยนะครับ องค์นี้คิดสามร้อยพร้อมส่งนะครับ รายการต่อไปนะครับ เป็นพระสมเด็จนะครับ วัดระฆังสภาพใช้นะครับ ใช้ศึกมานะครับ ข้างหลังนี่เป็นคราบเหมือน แช่น้ำว่านมานะครับ ซูมเนื้อให้ดูครับ เม็ดมวลสารนะครับ อืม ลักษณะเหมือนลักเลยนะครับ ที่ติดอยู่ตามซอก นะครับ อาจจะเป็นลงรักเก่ามาแล้วหลุดไปนะครับ โอ้นี้คิดสามร้อยพร้อมส่งนะครับ รายการต่อไปนะครับ นะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อสุดนะครับ วัดกาหลง ปีสองหนึ่งธนาคาร ศรีนคร ครับ เลี่ยมเก่ามานะครับ เลี่ยม เลี่ยมเลนนะครับ แบบนี้เขาเรียกเลี่ยมเลนนะครับ เลี่ยมเลน เลี่ยมแบบนี้น่าจะ เลี่ยมมานานแล้วครับ แบบนี้ก็ เป็นร้อยนะครับ ค่าเลี่ยม องค์นี้ก็ เพิ่งได้มานะครับ ยัง ไม่ได้เปิดดูเลยนะครับว่า ประวัติหรือการเล่นหากันยังไง เอ่อ คิดสามร้อยพร้อมส่งนะครับ องค์นี้ แบ่งกันนะครับ แบ่งกันไปเกิดนะครับ รายการต่อไปนะครับ เป็น เขี้ยวเสือนะครับ เป็นเขี้ยวแกะเสือนะครับ ผม ครับมีรูนะครับ มีจานลางๆนะครับเดี๋ยวลงกล้องให้ดูครับ นี่ครับมีจานนิดๆนี่ครับ มองไม่ค่อยเห็นแล้วครับรอยจานนี่ครับ นี่ครับตรงนี้ครับรอยจาน รอยลานนะครับ ด้านล่างมีรอยจานนะครับนี่ครับ นี่ครับ องค์นี้คิดห้าร้อยพร้อมส่งนะครับ รายการต่อไปนะครับ เป็นพระปิดตาเนื้อผงคุกลักนะครับไม่ทราบที่นะครับ นี่ครับ ปิดตา เนื้อผงคุกลักผสมว่านนะครับดูนะครับครับเออว่านเต็มองค์เลยครับ องค์นี้ก็ไม่ยัดสำนักนะครับท่านใดจะตีเข้าสำนักไหนก็ได้นะครับ คิดสามร้อยห้าสิบพร้อมส่งนะครับ รายการต่อไปนะครับเป็น หลวงพ่อเงินนะครับ ดูนะครับหลวงพ่อเงิน รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับมีคราบดินเบ้านะครับติด นะครับ เดี๋ยวซูมเนื้อให้ดูนะครับ ลงกล้องให้ดูนะครับ ดูเนื้อนะครับ เนื้อสวยมากเลยครับ นี่ครับเป็น จีวรชัดนะครับมือครับ เนื้อนะครับ เป็นหล่อโบราณที่ดูสวยมากเลยครับ นี่ครับมีคราบ เบ้าตรงช่อด้านล่างนะครับนี่ครับมีคราบดินเบ้านะครับ นะครับ องค์นี้นะครับ องค์นี้คิด สามร้อยห้าสิบพร้อมส่งนะครับแบ่งกันนะครับแบ่งกัน รายการต่อไปนะครับเป็นเหรียญนะครับติดเหมามาวันนี้นะครับ เป็นเหรียญพระพุทธโสธรนะครับ เอ่อปีสองสี่หกศูนย์นะครับ เป็นทรงเสมานะครับ ด้านหลังมียันนะครับ ห่วงปิ้นนะครับ ลงกล้องแป๊บนึงครับ ครับ ตัวหนังสือคมชัดนะครับ เป็นแท่งเลยนะครับ วันนี้ก็คิด สามร้อยพร้อมส่งนะครับ เป็นเหรียญนะครับ รายการต่อไปนะครับเป็น เหรียญเจ้าสัวนะครับหล่อโบราณเหรียญเจ้าสัวนะครับ ครับ ลงกล้องให้ดูนะครับ เก่ามากเลยนะครับ นะครับ บัวบัวนะครับ เป็นแท่งๆเลยนะครับบัว คมชัดลึกนะครับเจ้าเหรียญเจ้าสัวนะครับ สนใจพระเครื่ององค์ไหนรายการไหนนะครับ สามารถแคปรูปส่งมาทางไลน์ได้เลยนะครับ ครับ องค์นี้คิดสามร้อยห้าสิบพร้อมส่งนะครับ รายการต่อไปนะครับ รายการสุดท้ายนะครับวันนี้ เป็นพระ ผงสุพรรณเนื้อดินนะครับ ครับลึกๆนะครับ ลงกล้องได้ครับ มือติดนะครับมือติดคมชัดนะครับ ดูเม็ดแร่มวลสารนะครับ องค์นี้คิดสามร้อยพร้อมส่งนะครับ เพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี นะครับสนใจพระเครื่ององค์ไหนนะครับ สามารถแคปรูปนะครับส่งมาทางไลน์ได้เลยนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง สอง แปด สอง เจ็ด สี่ เก้า นะครับหรือสแกน คิว อาร์ Code นะครับ เอ่อหรือว่าถ้า สนใจก็โทรโดยตรงได้เลยนะครับ สุดท้ายนี้ก็ฝากติดตามนะครับกดไลค์กดติดตามช่องนะครับ พระแท้ไม่รู้ที่พระติดเหมามานะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณ นะครับขอลาเพียงเท่านี้ครับไว้พบกัน อี พี หน้าครับขอบคุณครับ